สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกนะคะ วันนี้จะพามาชมเหรียญ ห้า บาท พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ซึ่งจะมีอยู่เหรียญหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเหรียญที่แปลกแตกต่างจาก พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นพศเดียวกันนะคะ จะมีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ไม่มีเหลี่ยมนะคะ คือปกติแล้วเหรียญ ห้า บาทของเราจะมีเก้าเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าเหรียญนี้จะแปลกค่ะ จะเป็นวงกลม นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็ไม่มีเฟืองนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะมีเหลี่ยมให้เราเห็นบ้างนะคะ เล็กน้อย แต่ว่าก็จะเป็นวงกลม เคลือบวงกลมล้อมรอบจนเหลี่ยมหายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเหรียญแปลกนะคะ ซึ่งไม่ทราบว่าพิมพ์มาผิดบล็อกหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันแปลก ก็เลยเก็บไว้อะค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นเหรียญที่หายากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ